กยทย่อมาจาก
การยางแห่งประเทศไทย
เราจะทำให้ชีวิตพี่น้องชาวสวนยางไทย
สดใส
ด้วยนวัตกรรม
ใหม่
ขอให้ทุกท่านมั่นใจ
กยท
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เราอยู่ในสวนยางพาราของคุณลุงวิมลนะครับที่อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนแล้วก็สวนยางพาราแห่งนี้นะครับ เจาะมาโอ้โหตั้งแต่เริ่มแรกการปลูกยางพาราเมื่ออายุครบ เจ็ดปีคือใช้ระบบเจาะนะครับ แล้วได้ผลผลิตเรียกว่าดีเป็นที่พอใจนะครับเป็นที่ดูงานของคนทั่วไป คุณลุงก็ทำอย่างนี้มาตลอด สำคัญนะครับเสียงลือเสียงเล่าอ้างกับสารเอทิลีนตัวนี้ที่คุณลุงต้องใช้ในการ เร่งสร้างน้ำยางและทำให้น้ำยางมันไหลได้ตลอด นะ
แต่ได้ยาวนาน
ยาวนานกว่าเนี่ยนะ ก็เลยต้องถามทางดร.ปูจากกยทนะฮะวันนี้ท่านมาให้ข้อมูลกับเราว่า สารเอทิลีนตัวนี้ คุณประโยชน์ แล้วสิ่งที่มันจะช่วยพี่น้องเกษตรกร ในเรื่องของระบบเจาะเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับตัวเอทิลีน ก็คือฮอร์โมนพืชชนิดหนึ่งซึ่งในธรรมชาติ ตัวพืชเองก็จะมีฮอร์โมนตัวนี้อยู่ในยางพาราก็เช่นเดียวกันก็จะมีเอทิลีนอยู่
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับแต่ว่ามีอยู่ปริมาณที่น้อยจะเห็นว่าเวลาเรากรีดยางน้ำยางก็จะไหลมา การที่น้ำยางไหลออกมานั้นหนึ่งมันเป็นเพราะว่ามีตัวเอทิลีนไปช่วยในการกระตุ้นให้เกิดการไหล นะครับเพราะฉะนั้นตัวเอทิลีนตรงนี้ครับ ข้อดีของมันก็คือว่านอกจากจะช่วยให้การไหลของน้ำยางไหลได้ยาวนานขึ้นแล้วมันยังช่วยในการสังเคราะห์น้ำยางให้เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นการใช้เอทิลีน ซึ่งที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยครับก็จะเป็นเอทิลีนที่อยู่ในรูปของแก๊สที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาซึ่งมีคุณสมบัติเหมือนกับเอทิลีนที่เป็นฮอร์โมนของพืชที่อยู่ในต้น ครับมันก็จะช่วยทำให้ผลผลิตของยางเพิ่มมากขึ้น
สารเอทิลีนตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมหรือ สิ่งมีชีวิต
ครับไม่ไม่มีอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตเพราะมันก็คือฮอร์โมนพืชชนิดหนึ่งครับ
ครับ ทีนี้เกษตรกรก็ไปห่วงกันว่า มันจะเร่งสร้างน้ำยางให้เยอะขึ้น น้ำยางออกมากขึ้นมันจะไปมีผลต่อต้นยางน้ำยางไหลไปเยอะทำให้ต้นโทรมไวขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องจริงไหมครับ
อ่าคือเรานึกถึงหลักความจริงนะครับว่าการที่ต้นยางแล้วพอเรามีการใช้เอทิลีนแล้วทำให้ผลผลิตยางเพิ่มมากขึ้น ร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ จากงานวิจัยของสถาบันวิจัยยางการยางแห่งประเทศไทย ซึ่งเรามีงานวิจัยมาประมาณเกือบ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ทีนี้จะเห็นว่าน้ำยางที่เราออกเพิ่มมา ร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันออกมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้น การที่จะใช้เอทิลีนในการเพิ่มผลผลิตน้ำยาง เราก็จะต้องปฏิบัติ ตามเงื่อนไขนะครับ ถ้าเกิดเราปฏิบัติ ตามเงื่อนไข ก็จะทำให้ไม่มีปัญหาในเรื่องผลกระทบต่อต้นยาง เราลองดูครับว่าผลผลิตเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาโดยเฉพาะในเรื่องของการใส่ปุ๋ย ก็จะต้องใส่ไม่น้อยกว่าเดิม และควรจะต้องใส่ให้มากกว่าเดิม ถูกไหมครับ เพราะว่าผลผลิตเพิ่มมาขึ้นมาก ปุ๋ยที่ใส่เข้าไปก็ไปช่วยในการสร้างน้ำยางขึ้นมาชดเชย มันก็จะไม่มีผลกระทบต่อต้นยาง
เนาะ
ครับ
ให้มันเกิดความสมดุลกัน
ครับผม
ระหว่างเข้ากับออก
ครับใช่ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการหลักการในการที่จะเลือกใช้สวนยางที่จะนำมาใช้การใช้เอทิลีนตรงนี้ครับ จะต้องเป็นสวนยางที่มีสภาพแวดล้อมที่ที่ดี คือเป็นดินดีมีความชื้นสุเพียงพอ
ครับ
แล้วก็เป็นต้นยางที่มีการเจริญเติบโตดี
อืม
นะครับ ถ้าในกรณีของต้นยางที่เจริญเติบโตไม่ดี สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม ก็จะไม่แนะนำให้ใช้ เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เหมาะสม มันมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตอยู่แล้ว ถ้าเราไปเร่งให้น้ำยางออกมากยิ่งขึ้น ยิ่งเท่ากับว่าไปส่งเสริมให้มัน มีผลกระทบเพิ่มมากขึ้น
เนาะ
ครับ
การใช้เอทิลีนนะครับกับต้นยางพารา มันมีวิธีการ เก็บเกี่ยวนะครับผลผลิตของน้ำยางเนี่ยกี่แบบ
ครับสำหรับการเก็บเกี่ยวผลผลิตน้ำยางที่เราใช้ร่วมกับเอทิลีนนะครับ ก็มีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือใช้วิธีการเจาะนะครับ แบบที่สองก็คือใช้วิธีการกรีดหน้าสั้น ทีนี้ ทั้งสองวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ที่ดีที่ทำให้ผลผลิตยางเพิ่มขึ้น แต่จะขึ้นอยู่กับความพร้อมของเกษตรกร หรือว่าปัญหาอุปสรรคของเกษตรกรนะครับที่ที่จะเลือกใช้วิธีไหนที่เหมาะสมสำหรับการกรีดหน้าสั้นเราจะกรีดที่ความยาวของรอยกรีดไม่เกินสี่นิ้วนะครับ ข้อดีของวิธีการกรีด ก็จะทำให้ผลผลิตที่ได้สูงกว่าโดยวิธีการเจาะ แต่วิธีการกรีด มันก็จะไม่เหมาะสมกับเกษตรกรชาวสวนยางที่มีปัญหาขาดแคลนแรงงานกรีด เพราะว่าแรงงานกรีดจะต้องเป็นแรงงานที่มีฝีมือ ไม่ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะไปกรีดได้ แต่ทีนี้ในกรณีเกษตรกรที่ขาดแคลนแรงงานกรีดที่มีฝีมือ เขาก็จะใช้ทางเลือกใหม่ก็คือใช้วิธีการเจาะ ซึ่งมันง่ายมาก วิธีการใช้เราสามารถ สอนหรือว่าฝึกให้กับเกษตรกรเพียงแค่วันเดียว หลังจากนั้นก็สามารถไปปฏิบัติงานได้
ก็ เลือกเอาตามตามความเหมาะสม
ตามความเหมาะสมตามปัญหาอุปสรรค
อ่า
ของเกษตรกรครับ
ครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับสารเอทิลีนนะนะก็ยังมีมุมมองเป็นสองฝ่าย ฝ่ายเห็นด้วยฝ่ายไม่เห็นด้วยนะครับ เรื่องนี้ทางดอกเตอร์ปูจะว่ายังไงครับ
ครับสำหรับประเด็นนี้คือผมมองว่าทุกเรื่องมันมีทั้งโอกาสและผลกระทบเพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกใช้วิธีไหน ตัวเกษตรกรเองจะต้องใช้ดุลพินิจแล้วก็ประสบการณ์ของเกษตรกรจะเป็นตัวกำหนดว่าจะเลือกวิธีไหนสำหรับผมผมมองว่าการใช้เอทิลีนมาช่วยเพิ่มผลผลิตของน้ำยางนี้คือทางเลือกทางรอดของเกษตรกรในสภาวะที่ราคายางผันผวนและก็ราคายางที่ตกต่ำ เพราะการใช้เอทิลีนทำให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนั่นคือหมายความว่าเกษตรกรก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ครับ และนี่ก็เป็น ความคิดเห็นและข้อมูล เกี่ยวกับเอทิลีนนะครับซึ่งถ้าพี่น้องหันมาใช้ระบบนี้ก็ต้องเกี่ยวข้องกับ สารตัวนี้ และทางดอกเตอร์ปูก็ได้ให้ความกระจ่างกับเรานะครับทั้งหมดว่า สารตัวนี้ ช่วยเราอย่างไรในการสร้างน้ำยาง ให้ออกมา สู่ท้องตลาดเนาะ
ครับ
แล้วก็การใช้เอทิลีนนะครับ เราจะใช้กับ ต้นยาง ควรจะใช้กับต้นยางที่มีอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับถ้าเกิดจากคำแนะนำของสถาบันวิจัยยางนะครับในอดีตเราก็จะแนะนำให้มีการเริ่มใช้เอทิลีนร่วมกับต้นยางที่อายุยางไม่น้อยกว่า สิบห้า ปี เนื่องจากว่านักวิจัยกังวลว่าการใช้เอทิลีนไปทำให้ผลผลิตยางเพิ่มมากขึ้นจะส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของต้นยางหรือว่าอาจจะทำให้ต้นยางเกิดอาการเปลือกแห้งได้ครับแต่จากการที่เราได้ไปติดตามกรณีศึกษาของเกษตรกรชาวสวนยางที่เขาได้มีการใช้เอทิลีนกับต้นยางที่ประสบความสำเร็จเขาใช้มาตั้งแต่ต้นยางอายุ เจ็ด ปีจนถึงปัจจุบันนี้ต้นยางอายุ ยี่สิบ ปีแล้วก็พบว่ายังไม่มีผลกระทบต่อต้นยางแล้วก็ต้นยางมีการเจริญเติบโตที่ที่ดีขึ้นด้วย
เนาะ ถ้าเรามีการเปรียบเทียบแบบ บ้านๆก็คือว่า เด็กนะครับก็ควรจะมีเด็กผู้หญิงนะควรจะมีลูกเมื่อ
ครับ ครับ
อายุหรือวัย
ครับ
อันควรไม่ใช่มีลูกตั้งแต่เด็กมันจะเป็นการ
ครับ
นะคล้ายๆกันถูกต้องไหมฮะ
ครับ ครับ
เราอยู่กับคุณลุงวิมลทาประดุกนะครับท่านอยู่ที่อำเภอแม่ทาของจังหวัดลำพูนนี่คือสวนของท่านเนาะ จากข้อมูลที่รับทราบก็คือว่า ยางพารา อายุตอนนั้นได้เจ็ดปีเปิดกรีด
ของผมสวนนี้หกปีครับ
นะ แต่การเปิดกรีดของคุณลุงเนี่ย คุณลุงไม่ได้ใช้มีดกรีดยาง
ใช้อยู่
อืม
ปีกว่า
ทำไมใช้แบบเดิมมันเป็นยังไงครับ ถึงได้มีแนวคิดที่จะเปลี่ยนมาเป็นการเจาะ
การกรีดนี่มันต้องใช้ฝีมือเพื่อไม่ให้
อืม
ต้นยางเสีย <laughs>
ครับ
แต่แต่มาศึกษาการเจาะเจาะนี่เจาะรูเล็กๆมัน มันอาจจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ ต้องทดลองปีแรกรู้สึกว่า มันใช้ได้ใช้ได้ก็ก็เลยทำมาเรื่อยๆ ได้ก็เข้าใจพอทำชำนาญขึ้น ยางมันก็ออกเยอะขึ้น คือผมกับอาจารย์ณรงค์ไปเอกสารเกี่ยวกับเอทิลีนก็เลยสนใจทำก่อนเลยแล้วทำไปคิดไปทำไปคิดไป เจาะยังไงจะให้น้ำยางออกเยอะเจาะยังไง
อืม อืม
จะให้ไม่ไม่ให้ต้นไม้เสีย
ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นมากน้อยอย่างไร
โอ้เยอะเยอะเพิ่มขึ้นเยอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ปริมาณน้ำยางนะ
อ่า
ครับเพิ่มขึ้นเยอะ
เราเนี่ยทำกันสองคนแต่คนอื่นเขาไม่ได้สนใจที่จะ มาทำแบบเราเขากลัวว่าไอสารตัวเนี้ยมันจะไปทำให้ต้นยางเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตัวเปลือกไม้เนื้อไม้จะเสียหาย
ที่ผมทำแล้วมันได้ได้ผมก็ไม่ฟังเพราะต้นไม้ผมก็ยังไม่เสียผมก็ทำมาเรื่อยๆอ่ะ
อ่า เหรอ อ่า
จะไม่มีรอยกรีดเลยทั้งต้น
ใช่ไหม
ที่จะเสีย คือ เวลาเรามาใส่ มาไอเจาะตรงนี้
ครับ
มันอาจจะไม่โดนสายสายน้ำยางมันมันจะระเบิดออกตรงนี้
เอาเลย
อ่ามันจะระเบิดออกแต่มันก็ปิดสนิทนะ
อ๋อ อ่า
ระเบิด
เอ่อระบบเจาะเนี่ยนะ
ระบบเจาะเนี่ย
ดีสุดละเราคิดว่า
ดีสุด คือไม่ต้องเสี่ยงกลางคืน
อืม
เป็น
เนาะลำบากต้องใช้ไฟช้างเชิงเดี๋ยวมา
ลำบากกลางคืนนะครับ ครับ
เออกลางคืนก็นอนได้สบาย
นอนได้สบายนี่สามโมงเย็นสี่โมงเย็นก็มาเจาะเจาะเจาะ
อ่า
เจาะเสร็จก็ไปนอนแล้ว
อ่า
พรุ่งนี้กินข้าวเช้าเสร็จก็มา
อ่า
ใส่มะกดได้
เราทำทดลองตลอดเวลาเราเชื่อว่า
เราเชื่อว่าได้ดีกว่า
ดี ที่สุดแล้ว
ดีที่สุดแล้วอย่าให้มาดูแล้วมาศึกษาก็จะให้คนอื่นไปทำให้มันได้เยอะอย่างนี้ต้นไม้ไม่เสียอย่างนี้
อ๋อ อืม
ขนาดนี้ไม่มี
ใหญ่ขนาดนี้ไม่มี
ไม่มี
อืม
เขาโค่นแล้วแต่ของผมนี่ดูนี่ไม่เป็นไรผมว่าลงทุนนี่สิบห้าวันก็คุ้มแล้วทุนทุนไอ้พวกนี้นะ
เหรอ เหรอ อ่า
<laughs> สิบห้าวันนี่แหละ
คือน้ำยางมันออกมา
คือสามเที่ยวอ่ะ
อ่า
สิบห้าวันนี่สามถึงสี่เที่ยว
อ่า
สี่เจาะสี่ครั้งนี่นะ สี่ครั้งก็ได้ทุนคืนแล้ว
ยางไม่โทรม
ครับไม่โทรมแน่นอน
อ่า
ครับ
คุณลุงทำทั้งหมดกี่ไร่
ที่นี่มันสองไร่สองไร่กว่า
สองไร่กว่า
กับต้นยางมันเหลืออยู่ทีนี้เหลือร้อยเก้าต้นปีที่แล้วได้อยู่เจ็ดหมื่นกว่า เจ็ดหมื่นกว่าก็ถัวเฉลี่ย ยางต้นละ เจ็ดร้อยกว่า เจ็ดร้อยบาทต่อต่อต้นต่อปี
อืม มันเป็นเรื่องดีนะครับแต่ว่าหลายคนก็แปลกใจ ของดีไม่มีคนเอาไปทำมากมายนัก อย่างคุณลุงวิมลนี่ทำแล้ว ทำแล้วแล้วก็กลายเป็นเจ้าเดียว ที่มีชื่อเสียงอยู่ย่านนี้นะฮะ ก็ ขนาดเพื่อน เพื่อนร่วมรุ่นซึ่งอยู่ด้วยกันเนี่ย รายนี้ก็ เรียนรู้เห็นหมดอะคุณลุงวิมลทำยังไงได้ผลผลิตดีประหยัดลดต้นทุนยังไง แต่ไม่ทำ
ครับ มันมันใครคนนั้นวันงั้นคนนั้นว่างั้นเออประสบการณ์ก็ไม่มี
ใจยังอยากอยู่
ครับใจอยากอยู่
แต่ยังไม่กล้า
ครับครับครับ
แต่ผมทำอยู่กับตาเขาไม่เชื่อไง
เออ
ใช่ไหม
อืม
อันนี้เห็นกับตา
เห็นกับ
อืม
อันนี้เห็นกับตาแต่แต่ไม่เชื่อก็ไม่ว่า
ตาแต่ไม่เชื่อ
ผมประสบการณ์มันไม่มี แต่จะทำอยู่นะ จะทำอยู่ <laughs> ทำอยู่
เออเออเออเห็นเห็นตัวอย่างนะเพื่อมไปได้ดีนะ
ครับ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 ได้ดีผลปรากฏว่ามันได้ดี
อืมคนนู้นทำแล้วนี้
ครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำครับ
กำลังอยากจะทำ
อยากจะทำอยู่ครับ
แต่ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่า
ครับนะเดี๋ยวจะได้ทำหรือเปล่า
อยู่กับการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ นะครับว่าณวันนี้เรื่องของ แรงงานชาวสวน
ปัญหาหลักๆก็คือที่เคยเจอนะครับก็คือมาปรึกษาเรื่อง การการ แรงงานเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตทำสวนยางมาแล้วยังไม่มีแรงงาน ก็เลยได้แนะนำไปนะครับเนื่องจาก เราการยางแห่งประเทศไทยนี่มีนวัตกรรมเรื่องการเจาะยางลักษณะนี้นะครับก็คือ ก็ช่วยปัญหาได้เยอะแก้ปัญหาได้เยอะนะครับ
โอ้ป่าซาง ดินแดนความหลังนี้ช่างมีมน ใครได้มาเยือน <laughs> ผมมาเยือนแล้วนะ มาเยือนของบ้านอาจารย์ณรงค์นะฮะบ้านอาจารย์ณรงค์ก็เป็นสวนยางพาราประมาณ สิบไร่ อาจารย์ณรงค์กาปัญญานี่แต่ท่านเชื่อหรือไม่ว่าไอ้สิบไร่เนี่ย มันไร่ละหนึ่งแสนบาทโอ้ อาจารย์ทำอย่างไรและอาจารย์ใช้ระบบเจาะด้วยนะ
ครับ
อ่ะ ลองขยายความครับอาจารย์ครับ
คือ ต้นยางนะครับเราต้องรู้จักนิสัยของเขาก่อน ว่าต้นยางนะชอบอะไร
อืม
แล้วทีนี้เราต้องรู้ว่าต้นยางนะคุณสมบัติของเขานะ ฝั่งไหนที่มีน้ำยางมาก ฝั่งไหนที่มีน้ำยางน้อย
อืม
นะครับ อากาศก็เหมือนกัน น้ำเหมือนกัน มันเป็นสิ่งมีชีวิต
ครับ
เราต้องให้เขาอย่างเต็มที่ดูเมื่อทางทางใต้นะครับ มันมีฝนบ่อย ยางเลยเจริญเติบโตเราก็เน้นเรื่องน้ำ เรื่องปุ๋ยเขาต้องการอาหารอะไรบ้าง
อืม
แต่ละเดือน ความต้องการอาหารเขาก็ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
บางช่วงเขาจะแทงยอด เขาก็ต้องการ ปุ๋ยที่สำหรับใช้ยอดคือยูเรีย แทงยอดขึ้นไปใช้แมกนีเซียม
อืม
แคลเซียมพวกนี้นะเราต้องเติมให้เขาเป็นบางฤดู
อืม
ทีนี้บางฤดูออกลูกมาก ถ้าออกลูกมากนี่น้ำยางจะน้อย เพราะว่าเขาเอาอาหารที่ผลิตน้ำยางไปให้เลี้ยงลูกเราก็ต้องให้ลูกเขาหล่นทำบาปนะ คือเอาไทโอยูเรียเนี่ยพ่นเข้าไปลูกมันจะร่วงลงมาเลย
ครับ
แล้วเราก็จะได้น้ำยางจากเขา แต่ที่นี่ ดินมันเป็นดินทุ่งนาดินไม่ดี
แต่เราก็ทำจนดินไม่เหมาะให้มันเกินเหมาะได้
ใช่คนที่มาดูมากที่สุดก็คือลาว
นั่น
เขมร
ครับ
แล้วก็จีน
คนไทยไม่ดู แต่คนจีนน่ะ เรียกว่าประชากรโลกอ่ะ <laughs> มาดู มาดูแล้วก็คล้ายๆลักษณะ เอ็ม โอ ยู กัน
ใช่
เอ็ม โอ ยู กันทางทางความคิดทางนวัตกรรม สำคัญก็คือพอไปจับมือกับจีน จีนก็ทำหลอดพิเศษมาให้อีก
ครับ
นะ
แม้แต่น้ำกรด
เอา
น้ำกรดชีวภาพของจีนเนี่ยนะเขาก็ทำให้
ครับ
เขาถามว่าต้นยางเนี่ยถ้ามันเหม็นเหม็นเนี่ยนะ
อืม อ่า
เราจับมันเหม็นนะ อะไรมันดับกลิ่นได้มันได้ผมว่าใบยางเนี่ยมาถูถูมันก็หายเขาเลยเอาใบยางไปหมัก
ครับ อ่า โอ้
หมักก็ทำน้ำกรดมาให้ผมนะ
เอาเลย
เป็นกรดชีวภาพไม่มันไม่ไหม้มือ
ไม่ไหม้มือ
ไม่มือไม่ไม่มีกลิ่นเหม็น
ไม่มีกลิ่นเหม็น
ครับ
ไอ้กลิ่นเหม็นเกิดจากก้อนยาง
ขี้ยางก็จุลิจุลินทรีย์มันกินแล้วก็ขี้ออกมา
ขี้ยางนะ อ่า
แล้วมันจะเหม็น
โอ้ได้น้ำกรดพิเศษมาอีก
แต่ตัวนี้ไม่ฆ่าจุลินจุลินทรีย์เข้าไปไม่ได้
โอ
น้ำกรดตัว้นี้มันกันจุลินทรีย์ไว้
เนาะโดยโดยทั่วไปยางพาราเนี่ยพี่น้องก็ปลูกกันไม่ได้วางระบบน้ำ เพราะยางมันให้น้ำแก่เรามันก็ต้องกินน้ำเยอะเนาะ
ใช่ครับผมก็คิดว่าทางใต้นะฝนตกบ่อยน้ำยางมันเยอะ
อ่า
ผมก็เลยเริ่มให้น้ำ
โอ
เริ่มให้น้ำให้น้ำก็พยายามมาเรื่อยๆจนถึง
้
สองปีที่แล้วเลยนะ สองปีที่แล้วน้ำมีความสำคัญมากตอนที่เราให้น้ำ
อ่า
พอให้น้ำเสร็จเติมให้มันตลอด สองปีที่ผ่านมา
อ่า
จากประมาณลิตรครึ่ง หนึ่งจุดสอง ลิตร ตอนนี้มันขึ้นไปสองลิตรครึ่งถึงสามลิตร
อืม
มันให้น้ำกับเรา
ทางกระทรวงเกษตรนะครับทางกยท แล้วก็กรมประมงก็ร่วมกันเอา ปุ๋ยปุ๋ยน้ำตัวนี้นะ
ใช่ครับ
ปุ๋ยปลาหมอคางดำเนี่ยมาให้อาจารย์ใส่
เดิมเนี่ย ผมก็ใช้ น้ำหมักปลาเหมือนกัน นะครับ
โอ้ใช้น้ำหมักปลาเหมือนกันนะ
ที่น้ำหมักปลาเนี่ยมันมันเป็นเศษของปลานะ
อ๋อเศษ
ไม่เหมือนกับปลาหมอคางดำนะ
อ่า
ปลาหมอคางดำนี่ได้ทั้งหมดเลยทุกส่วนทีนี้เราเอามาใส่สวนเนี่ย ใส่ได้อยู่สองอย่างคือหนึ่งพ่นทางลำต้น
ครับ
อีกอันก็ใส่ทางดิน ใส่ลำต้นนี้ทำให้เปลือกมันนุ่ม และเป็นอาหารด้วย
อ๋อ
เราเคยเอาไปดูแล้วมันมันมีสารอาหารเยอะแยะ
ครับ
ในปลา แล้วทีนี้ลงในดินเนี่ย สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือมันระเบิดดิน
โอ
ทำให้ดินร่วน
้ ไอ้น้ำหมักตัวนี้นะ
ครับน้ำหมักตัวนี้
ยางพาราบางครั้งเราก็มองว่าเป็นพืชที่อาภัพ เวลาราคาแพง คนก็ หันมาปลูก แต่เวลา <laughs> เวลาที่ราคาถูกคนก็โค่นทิ้ง
ยางมันถูกได้น้ำยางน้อยเงินน้อย ก็ขอเบิกเงินก้อนใหญ่ไปเลย
อืม
ขายต้นยาง
อืม
ขายต้นยางไปแต่ท่านหารู้ไหมว่าขณะที่ท่านคิดจะขายต้นยางนะ ท่านลองมาดูเลยว่าวิธีการใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆที่เขาทำนะ
อืม
มันจะได้น้ำยางเยอะนะมีอย่างไงบ้าง
อืม
ท่านต้องเปิดใจให้ดู ก็มาดูที่นี่ มันจะได้ทันทีเลยว่าจะต้องดูแลสวนยังไง ไม่ใช่ว่าต้นยางแล้วปุ๊บเราทำปุ๊บแล้วน้ำยางจะออกทันทีเราต้องเตรียมดิน เตรียมต้น
อืม
เตรียมสภาพแวดล้อมให้ดีก่อนแล้วถึงค่อยเจาะ
ระบบเจาะเนี่ยพี่น้องเกษตรกรอื่นๆกลัวกันมาก
กลัวครับ
แต่อาจารย์ไม่กลัว
ไม่กลัว ผมเริ่มเจาะครั้งแรก เมื่อยางอายุ ห้าปี ก็เหมือนกับข่มขืน
อ่ายังไม่ถึงอายุ
อ่ามันยังไม่ถึงอายุ ความสูงของต้นยางณเราที่วัดณวันนั้นนะสี่สิบสองเซนนะ ความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซน ก็เหมือนกับว่าเราข่มขืนต้นยาง ยังไม่ถึงเวลา แต่ก็ให้น้ำยาง ทำมาจนถึงวันนี้ครับปีที่สิบห้า ก็คือเจาะมาแล้วสิบห้าปี ต้นยางไม่เคยเสีย หน้าแห้งไม่เคยมี นะครับ มันอยู่ที่เราดูแลเขา ทั้งปุ๋ยทั้งน้ำ
บำรุงเขาเต็มที่
เต็มที่ให้เขากินเต็มที่
รายได้ที่ได้จากสวนยางพาราสิบไร่นี้นะครับว่ามันมากน้อยเพียงใดจากความวิริยะอุตสาหะตัวนี้ครับ
ก่อนอื่นเราเรา เราต้องดูว่า ต้นยางเรานะจะให้น้ำยางเรา ในฤดูไหน ราคาแพงช่วงไหน
อืม
เราต้องเตรียมน้ำยางไว้เตรียมเตรียมต้นยางไว้หน้ายางด้านไหนบ้าง นะครับ ที่ให้น้ำยางเยอะ ไม่ใช่ว่าต้นยางทั้งต้นนะครับ ให้น้ำยางเท่ากันนะครับ
อืม
มันมีอยู่ช่วงมันมีอยู่ด้านหนึ่ง ที่ให้น้ำยางมากอีกด้านหนึ่งให้น้ำยางน้อยคือต้นที่เอียงอะ
ต้องเรียนรู้ครับ
ต้นที่เอียง เอียงต้นที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะถ้าเราเจาะด้านหลังเนี่ย เปลือกจะบาง เปลือกบาง
อืม
ท่อน้ำยางจะเล็ก ก็ให้น้ำยางน้อย แต่ถ้าโน้มเอียงไป ฝั่งที่โน้มเอียงนะ
อืม
เปลือกจะหนาท่อน้ำยางจะใหญ่ได้น้ำยางมาก ก็โดยเฉลี่ยก็คือฝั่งนี้ได้ลิตรครึ่งฝั่งนี้จะได้สองลิตร แล้วทีนี้เราต้องการรายได้ของเราเนะ่ะ เราต้องวางแผน ว่าช่วงไหนอะราคายางดีแล้วช่วงนั้นอะ ต้นธรรมชาติเขาก็ออกเยอะ เราเจาะตรงนั้นเลย
อืม
จะได้เงินเยอะ
เนาะ
ครับปีที่แล้วเก้าหมื่นปีนี้คงแสน
เก้าหมื่น อ่าอ่า
ครับ
นะ สิบไร่ สิบไร่ได้ไร่ละแสน รวมไปรวมมาก็เป็นล้านสิ
ครับ
<laughs> ยางพาราเออไร่ละแสนนะครับ <laughs> หาที่ไหนไม่มีแล้วนอกจากที่นี่แห่งเดียวนะครับสวนยางพาราของ อาจารย์ณรงค์
ครับ
กาปัญญา
บ้านดอนน้อย
บ้านดอนน้อย ตำบลแม่แรง อำเภอ
ป่าซาง
ป่าซาง
จังหวัดลำพูน
<laughs> ราคาดี
ปลูก
ราคาไม่ดี
ไม่ต้องโค่น
<laughs> เอาไม่ค้านกับเกษตรกรสินะเกษตรกรราคาดีโค่นทิ้งหมดทีนี้ฝ่ายส่งเสริมของเราเนี่ยนะฮะ มุ่งจะช่วยเขา แบบไหนอย่างไร
นโยบายรัฐบาลท่าน ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้
ครับ
นะครับตลาดยางพารานี่ไม่ต้องห่วงครับขายได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งต้นยาง รากยางใบยาง ประดิษฐ์อะไรขายได้หมด นวัตกรรมเสริมนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยเป็นนวัตกรรมชนิดหนึ่ง เป็นนวัตกรรมในการเก็บเกี่ยวผลผลิต ยางพาราออกจากต้น ก็คือชุดอุปกรณ์ติดตั้ง
ครับ
ฮอร์โมนเอทิลีน ร่วมกับการ ไม่ว่าจะเป็นกรีดหน้าสั้น หรือเจาะ ก็แล้วแต่ ก็เป็นการหนึ่ง เพิ่มผลผลิต สองเป็นการยืดอายุการเก็บเกี่ยวแล้วก็ชะลอการโค่นต้นยาง ก็มองว่าเอ้ยมันอาจจะ ถึงเวลาที่จะโค่นแล้วนะครับไม่คุ้มค่ากับการ ลงทุนที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ แต่ ในนวัตกรรมตัวนี้ มันก็ต้องควบคู่กับการเอ่อเขาเรียกว่าเพิ่มการดูแลเป็นพิเศษไปสักหน่อยหนึ่ง นะครับแล้วก็ใช้ ตัวเอทิลีนเสริมเข้าไป นะครับแล้วก็การเก็บเกี่ยวอย่างถูกวิธีนะครับอย่างเช่นว่า กรีดหน้าสั้นหรือเจาะหนึ่งวัน ต้องหยุด สองถึงสาม วัน นะครับควบคู่กับการดูแลใส่ปุ๋ยการให้ ปุ๋ยอินทรีย์หรือน้ำหมักชีวภาพเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งสวนแปลงนี้ที่ได้เห็นด้านหลังเนี่ยเขาเสริมด้วยระบบน้ำ นั่นก็เป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน ให้กับต้น ซึ่งเราให้เขาเขาก็ให้เราได้เพิ่มขึ้น เราก็มีโครงการที่จะนำร่องในในในการที่จะส่งเสริม ให้กับพี่น้องเกษตรกร ที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่มีอายุยางตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับปีนี้เนี่ยทั่วประเทศเนี่ย สามพันห้าร้อย ไร่ครับท่าน เราจะแบ่งเป็นอย่างให้เป้าหมายมาที่เขตเหนือเนี่ย หนึ่งพัน ไร่ นะครับ เขตอีสานตอนบนเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ เขตภาคกลางและภาคตะวันออกเนี่ยสองร้อยไร่ เขตภาคใต้ตอนกลางนะครับหกร้อยไร่แล้วก็เขตภาคใต้ตอนล่างสองร้อยไร่ รวมกันก็ สามพันห้าร้อย ไร่นะครับซึ่งเราก็จะมีการสนับสนุนเป็นชุดอุปกรณ์ แล้วก็มีฮอร์โมนนะครับไร่ละห้ากระป๋องเป็นเกษตรกรชาวสวนยางรายย่อยนะครับรายหนึ่งไม่เกินสิบไร่ครับท่าน
ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทั่วไทยนะครับมีความมั่นใจได้ว่าการยางแห่งประเทศไทยเป็นเพื่อนท่าน และพร้อมที่จะดูแลท่านมีปัญหาปรึกษาได้เลยและนี่คือความร่วมมือกันนะครับของเรากยทเอาเขย่านะครับ
หนึ่งสองสาม
การยางแห่งประเทศไทยเขาทำอะไรก็ให้ถูกใจเกษตรกรทุกคน ทำให้ดีทำให้สวยทำให้ทน เกษตรกรทุกคนจงมั่นใจกย แต่ แต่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  แต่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 พี่น้องเกษตรกรทุกคนจงมั่นใจกยท
ข่าวดีดีกับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง